ยำ
ใช่แล้วค่ะ ยำค่ะ วันนี้เราก็จะมาม่วนมาจอยมากินยำในฝีมือตัวเองกันนะคะ อันนี้เราก็ทำจนร้อนกินจนหน้าแดงเลย ดูขั้นตอนกัน ก่อนอื่นเลยตั้งน้ำลวกปลาหมึกกับกุ้งนะคะ วันนี้เรายำเป็นยำทะเลค่ะ ยำรวมมิตรทะเลนะคะ จะมีทั้งกุ้งปลาหมึก วันนี้เราก็เพิ่มตีนไก่เข้าไปนะคะ เพราะว่าอยากกิน ต่อมาลวกวุ้นเส้นกันเลย ต่อมาถึงตาหมูสับนะคะ วันนี้หมูสับเราจะใช้เป็นวิธีรวนค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ มาถึงขั้นตอนการยำค่ะ เราก็ใส่พริกที่โขลกละเอียดนะคะ วันนี้ใช้เป็นวิธีโขลกค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ผสมน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ วันนี้ใช้น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็ซอสพริกนะคะ ใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูรวนนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาตามด้วยตัวเอกของเราเลยของทะเลนั่นก็คือกุ้งกับปลาหมึกนั่นเองค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ตัวดื่มเลยของเราวันนี้ขอเพิ่มเป็นตีนไก่เข้ามาค่ะ ใส่ผักนะคะมะเขือเทศ หอมขาววุ้นเส้น ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้นะคะจะยำเยอะหน่อยเพราะว่ากินทั้งบ้านนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือยำเป็นกะละมังนั่นเองค่ะโรยผักนะคะขึ้นฉ่ายนะคะ เพื่อความหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะแบบว่าให้น้ำยำเนี่ยซึมเข้าตัวเนื้อกุ้งวุ้นเส้นนะคะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ตอนนี้หอมมากเลย มาใส่จานกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟมาหม่ำกัน
ยำ หวานหวานเปรี้ยวๆออกหวาน
ตอนนี้ก็เริ่มไม่ไหวเริ่มปากเลอะนะคะ เดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่าค่ะ